รัชสมัยของความรุ่งเรืองแห่งศิลปกรรม ประติมากรรมรูปยักษ์ทวารบาล ประดับลายเบญจรงค์ทรงเครื่อง ที่วัดอรุณราชวราราม รูปหล่อที่มีรูปลักษณ์ดัดแปลงมาจากรูปสัตว์ตามคตินิยมไทยนี้ล้วนเป็นตัวอย่างของประติมากรรมไทยศิลปะแห่งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งด้านความคิดและรูปแบบอันงดงาม งานประติมากรรมที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสรรค์อีกมากมายในรัชสมัยดังเช่นงานปั้นหล่อรูปภาพพรรณนาพุทธประวัติ งานประติมากรรมภาพเปรียบบุคคลในพุทธประวัติที่มีรูปหล่อภิกษุณีจำนวน52รูปแสดงอิริยาบถต่างๆงานแกะสลักหินทรายเป็นตัวละครไทย ที่สำคัญยิ่ง คือการสร้างพระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถและพระวิหารที่ประดิษฐานอยู่ในพระอารามหลวงดังเช่น พระพุทธตรีโลกเชษฐ์ พระประธานพระอุโบสถวัดสุทธเทพวราราม พระพุทธมหาโลกาภินันท์พระประธานพระอุโบสถวัดเฉลิมพระเกียรติ ส่วนที่ประดิษฐานอยู่ในพระอารามที่ประชาชนร่วมสร้าง เช่น พระพุทธปฏิมาประธานวัดเครือวัน พระพุทธปฏิมาประธาน28พระองค์ในพระอุโบสถวัดอัปสรสวรรค์ ภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องพุทธประวัติ และเรื่องไตรภูมิ ที่วัดสุวรรณาราม เป็นส่วนหนึ่งของพระราชดำริ ในการจรรโลงสร้างงานจิตรกรรม ให้เป็นทั้งการเจริญพระราชศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาและฟื้นฟูพัฒนาศิลปกรรมแขนงนี้ให้เจริญรุ่งเรือง งานจิตรกรรมในรัชสมัยของพระองค์มีทั้งที่เป็นการลงลายประดับฝาผนังและเสาพระอุโบสถตามคตินิยมไทยประเพณี และที่ทรงริเริ่มจนเป็นเอกลักษณ์ใหม่ที่งดงามแปลกตาคือการเขียนรูปวาดเล่าเรื่องต่างๆโดยเฉพาะจิตรกรรมเล่าเรื่องพุทธประวัติและเรื่องไตรภูมิตามผนังพระอาราม ยิ่งกว่านั้น ในช่วงรัชสมัยของพระองค์เป็นช่วงเวลาที่งานประณีตศิลป์หลายแขนงได้รับการทำนุบำรุงและรังสรรค์ขึ้นใหม่ ตามพระราชนิยมจนมีความรุ่งเรืองถึงขีดสุด ที่ยอมรับว่าโดดเด่นคืองานประดับมุก ทรงโปรดให้สร้างสรรค์ขึ้นใหม่ เป็นการประดับเป็นรูปภาพเล่าเรื่องแทนการประดับเป็นลวดลายแบบเดิม งานประดับมุกที่เป็นวิจิตรศิลป์ชิ้นเอกเช่นบานประตูมุกเล่าเรื่องรามเกียรติ์4คู่ประจำประตูพระอุโบสถ และการประดับมุกเป็นภาพมงคลสูตร108ที่พื้นฝ่าพระบาทพระพุทธไสยาสน์ในพระวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นอกจากนี้ทรงฟื้นฟูศิลปกรรมประเภทงานประดับกระเบื้องสี งานประดับเครื่องกระเบื้องถ้วยกระเบื้องเคลือบ ซึ่งล้วนทรงมีพระราชดำริเพิ่มเติมให้เกิดกลวิธีที่ละเอียดประณีตและสวยงามยิ่ง ด้วยพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นแรงบันดาลพระราชหฤทัยประกอบกับพระราชนิยมในงานช่าง ศิลปกรรมในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงรุ่งเรืองงดงาม เป็นเกียรติยศศรีสง่าแห่งแผ่นดินสืบมาจนถึงทุกวันนี้